สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ แฟนๆ Top News ที วี หลายคนครับได้โพสต์ใน Facebook ของกลุ่มคนรักสถาบันและกลุ่มของแฟน Top News ที วี ในทำนองว่าทำไมต้องให้คุณอั๋นภูวนาถ พูนผลินเนี่ยมาออกรายการขายสินค้าทาง Top News ที วี ด้วย เพราะว่าเห็นว่าคุณอั๋นเนี่ยเป็นพวกสนับสนุนม็อบล้มเจ้า ผมก็เลยเข้าไปสืบค้นหาข้อมูลเก่าๆดูว่าคุณอั๋นเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง ก็พบว่าเขาได้แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองมาโดยตลอด ในเชิงไม่เห็นด้วยกับการบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ต้องการให้มีการปรับปรุงในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสมอภาคและความเท่าเทียมเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ที่สำคัญคือไม่สนับสนุนให้มีการล้มล้างสถาบัน อั๋น ภูวนาถ คุนผลิน ได้เคยพูดถึงเรื่องการเมืองไว้อย่างน่าสนใจเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบห้า ว่า มีสื่อโทรมาขอสัมภาษณ์ผม คิดว่าเพราะอะไรประเทศไทยถึงยังไม่ปรองดองสักที ขอประเด็นเดียวนะคะ เราไม่พูดความจริงกันมีอะไรเยอะมากในประเทศไทยที่เราต้องป้องปากคุยกัน ป้องปากคุยเรื่องเดียวกันทั้งประเทศ แต่พูดกันตรงๆไม่ได้ เพราะมันมีความไม่ถูกต้องที่ไม่มีวันผิดอยู่ไง ผมคิดแบบนั้นจริงๆครับ และโพสต์เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ไว้อย่างน่าสนใจอีกเช่นเดียวกันว่า ผิดคือผิด ถูกคือถูกนะลูกนะ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีมีสัมมาคารวะเป็นจริตที่งดงาม แต่เราจะต้องไม่อุตส่าห์มีมารยาทหรือเคารพกันจนไม่กล้าพูดว่าคุณผิด เพียงเพราะว่าเขาอาวุโสหรือมีตำแหน่งสูงกว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เรื่องง่ายๆที่โคตรยาก เพราะในบางประเทศคนที่กล้าพูดความจริงส่วนใหญ่อาจจะตายหรือหายไปเฉยๆ แฮชแท็ก พี่ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองควักหัวใจอั๋นภูวนาถวิพากษ์การเมือง เอาด้วยกับม็อบนักศึกษา แต่อย่าล้มสถาบัน อั๋นภูวนาถซัดรัฐบาลต้องฟังนักศึกษา อย่าคิดว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนไร้สาระ เชื่อเยาวชนคิดเองไม่มีใครบงการ เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของม็อบปลดแอก แต่จะต้องไม่ล้มสถาบัน กลายเป็นเรื่องร้อนแรงขึ้นมาทุกวันกับการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาไล่รัฐบาล เรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ และที่ทำเอาถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศ เห็นจะเป็นการชุมนุมที่เวทีธรรมศาสตร์รังสิต ที่ประกาศข้อเรียกร้อง สิบ ข้อ และมีการล้อเลียนจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ จุดชนวนให้ถูกตราหน้าว่าเป็นม็อบล้มสถาบัน เรื่องนี้ส่งผลกระทบไปทุกวงการ ในวงการบันเทิงก็มีดาราหลายคนออกมาแสดงความเห็น เอมมี่ เดอะบอททอมบลู ออกไปชุมนุมกับนักศึกษา มะปราง อลิสา ขุนแขวง โพสต์ข้อความ ยิ่งโตยิ่งตาสว่าง เสียดายชีวิตวัยเด็กที่ท่องจำอะไรไม่รู้ โคตรไร้สาระ คนอื่นแค่โพสต์เฉียดไปเฉียดมา ไม่กล้าออกมาเปิดเผย พูดกันตรงๆ แต่สำหรับอั๋น ภูวนาถ คุนผลิน ดารานักร้องพิธีกร ที่ถูกสอบถามถึงเรื่องดังกล่าว อั๋นเปิดใจให้ความเห็นแบบตรงไปตรงมาถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นว่า ต้องหันมาฟังความเห็นนักศึกษา ฟังสิ่งที่เขาพูดโดยปราศจากคำว่าม็อบหน่อมแนม ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ซึ่งไม่เห็นด้วยกับบางสิ่งที่ม็อบนักศึกษาเรียกร้อง แต่อย่าล้มล้างสถาบัน เรื่องที่น้องๆออกมากัน ผมว่าผมเข้าใจทำไมน้องๆถึงออกมา แล้วถ้าเราเราท่านๆเปิดใจกันพอสมควร ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามนะครับ เราก็น่าจะเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงออกมา ผมสนับสนุนให้เกิดความคิดต่างครับ และชื่นชมคนที่คิดต่างอย่างสร้างสรรค์ และสุภาพของปัญญาชนเสมอ ผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วกันนะครับ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก และมันมีรายละเอียดมากมายเต็มไปหมด และบางครั้งสิ่งที่คนออกมาโจมตี อาจจะเป็นความคิดเห็นของคนบางคนเท่านั้นเองนะ ซึ่งอาจจะเป็นของน้องๆนิสิตนักศึกษา นักเรียนคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องตัดผม เรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นย่อยๆ ถามว่ามันมีเรื่องไร้สาระอยู่ในนั้น ผมว่ามันไม่เชิงไร้สาระหรอกครับ มันอาจจะไร้สาระของคุณ แต่มันอาจจะเป็นสาระของเขาก็ได้ ถ้าเขาเสนออย่างสร้างสรรค์ด้วยความจริงใจ อย่างเรื่องให้นักเรียนตัดผมสั้น โดยที่ไม่เห็นมีความจำเป็นทั้งๆที่ผมเป็นเด็กดี และผมก็เป็นเด็กเรียนดีมาโดยตลอด แต่ผมอยากไว้ผมยาว ไม่ใช่ว่าผมจะลากไว้ยาวนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ายาวแค่นี้มันน่าจะดีกว่า ซึ่งถ้าคุณอธิบายให้เข้าใจได้ แต่มันก็ไม่ใช่การบังคับแล้วสั่งการ หรือบอกว่าเธอเป็นเด็กเมื่อวานซืนไร้สาระ แค่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแค่นี้ก็ทำไม่ได้หรือไง ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ทำกันมาก่อน รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็ยังทำกันได้ ทำไมรุ่นนี้ถึงทำไม่ได้ สมัยนี้เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หรือเริ่มต้นคุณก็ด่าเขาแล้ว ผมรู้สึกว่าถ้าเริ่มต้นแบบนี้มันผิด ผมก็แค่ไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวแบบนั้น ผมก็เลยเห็นต่าง ผมสามารถคิดต่างจากพ่อจากแม่ได้จริงๆ และเขาก็รับฟัง เพราะเขาสอนผมมาแบบนั้น และผมว่าจริงๆนี่คือพื้นฐานสำคัญเลย ที่บางทีเราควรจะมองย้อนกลับไปว่าระบบการศึกษาในประเทศไทยพัฒนาไม่ได้สักที อาจเป็นเพราะมีผู้ใหญ่ที่ยังคิดแบบนี้อยู่ คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนมันก็จริง แต่ไม่เสมอไป คำว่าสัมมาคารวะเป็นสิ่งสำคัญจริง แต่ไม่ใช่ว่าเราเถียงผู้ใหญ่ไม่ได้ ถ้าเราคิดอย่างมีเหตุผล ผมว่ามันคนละเรื่องกัน แล้วถ้าผู้ใหญ่ออกมาเปิดกว้างพูดว่าควรรับฟังความคิดเห็นของเด็ก แต่พูดพูดไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มปลิ้นออกมาถึงทัศนคติบางอย่าง ที่มีคำว่าเด็กเมื่อวานซืนยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม หรือมั่นใจอยู่ตลอดเวลาว่าเขาถูกจัดจ้างมีคนอยู่เบื้องหลัง อาจจะมีก็ได้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นวาระซ่อนเร้นก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้ คนที่พูดแบบนี้ก็อาจจะมีก็ได้ในทางกลับกัน หนักซะกว่าด้วยซ้ำ เพราะคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า มันคิดได้ร้อยแปดพันประการ ผมยังยืนยันว่า ผมยังสนับสนุนม็อบให้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่ดีกว่า แต่ที่สำคัญที่สุด ผมไม่สนับสนุนให้มีการล้มล้างสถาบัน เพราะไม่ทราบว่าเมื่อล้มล้างสถาบันแล้ว ประเทศไทยของเราจะดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ